ครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานสคริปต์ EZ Spin Video นะฮะ ซึ่งขั้นตอนการทำงานก็ไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะครับ ก่อนอื่นนะ เราจะต้องเตรียมไฟล์วิดีโอมาก่อนนะฮะนะครับ คือหลังจากเราติดตั้งสคริปต์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามคู่มือนะครับ ก็เปิดที่ตัวสคริปต์ขึ้นมานะฮะ ในตัวสคริปต์จะมีโฟลเดอร์หนึ่งนะครับที่ชื่อว่า convert นะฮะนะฮะ convert นี่นะครับ ไม่ใช่ convert all star นะฮะ <laughs> เราเอาไฟล์วิดีโอฮะไฟล์วิดีโอตอนนี้ยังรองรับแค่ mp4 นะครับ .mp4 นะฮะ ซึ่งก็ส่วนใหญ่วิดีโอก็จะเป็น format นี้อยู่แล้วฮะที่ออนไลน์กันอยู่นะปัจจุบันนะส่วนใหญ่ที่เราเห็นนะฮะเราใช้พวกโปรแกรมดาวน์โหลดคลิปมาจาก YouTube อะไรพวกนี้มันก็สามารถ convert เป็น MP4 ได้นะครับผม ก่อนอื่นเราต้องเอามาไว้ที่โฟลเดอร์ convert ซะก่อน เพื่อให้สคริปต์มันทำการconvert วิดีโอนะฮะให้มันสามารถแบบว่าตัดต่อได้สะดวกขึ้นเร็วขึ้นนะครับ นี้เราจะใส่เข้าไปกี่คลิปก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องตั้งชื่อเรียง 1 2 3 4 อย่างนี้นะฮะก็คืออันนี้คือผมทำเป็นตัวอย่างไว้เฉยๆนะครับ สามารถดาวน์โหลดมาเดี๋ยวผมลองแก้ชื่อก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะฮะสามารถดาวน์โหลดไฟล์แล้วก็เอามาเก็บไว้ตรงนี้จัดเป็นหมวดหมู่ไว้ก็ได้นะครับ คือเรา convert ทีนึงก็ convert ครั้งละหมวดหมู่ก็ได้เป็นอาจจะเป็น funny หรือว่าอาจจะเป็นพวก dance พวกอะไรก็ได้ แล้วแต่นะเป็นวิดีโอที่เราคิดว่าเราจะเอามาแบบเอามายำรวมๆกันหลายๆอัน แล้วก็ gen เป็นวิดีโออันเดียวนะฮะโอเค พอหลังจากที่เราเอามาไว้ที่โฟลเดอร์ convert แล้วนะฮะ เราก็ไปรันสคริปต์ขึ้นมานะหลังจากที่เรารันสคริปต์ก็จะหน้าตาประมาณเนี้ยนะฮะเมนูก็จะมีอยู่หลักๆนะฮะสามเมนูสุดท้าย contact ก็คือข้อมูลการติดต่อของผมนะฮะก็ให้เราไปที่เมนู convert ก่อนนะฮะ convert คือตัว default มันจะ default ไว้ที่ไอตัว spin clip นะฮะเวลาเราเปิดสคริปต์ขึ้นมาครั้งแรกมันจะเป็นตัวนี้ เราต้องมาคลิกที่ convert ก่อน convert จะมีแค่ช่องเดียวนะฮะชื่อว่าที่เป็น category จะมีแค่นี้นะฮะให้เราตั้งชื่อ category ที่เราต้องการนะฮะ โดยมันจะเอาไปสร้างแบบว่าเป็นชื่อนำหน้าของชื่อไฟล์นะฮะ สมมุติว่าเราเอา funny เข้ามา เราก็อาจจะตั้งชื่อวิดีโอที่เราจะ convert เนี่ยว่า funny แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาพวกการ์ตูนเข้ามา เราก็อาจจะเขียนว่าการ์ตูนก็ได้นะฮะ โอเค อันเนี้ยผมเอา funny เข้ามา ผมก็ใส่ เสร็จแล้วก็กด convert ฮะ ขั้นตอนการ convert นี้มันจะค่อนข้างนานนิดนึงนะฮะ เพราะว่ามันจะบีบอัดวิดีโอใหม่นะครับเดี๋ยวลองมาดูกัน พอ convert เสร็จแล้ววิดีโอจะถูกสร้างไว้ที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่าวิดีโอนะฮะเราเข้ามาเช็คได้เนี่ยนะฮะ ตอนนี้ก็คือตอนนี้มันกำลัง convert อยู่ถ้า เดี๋ยวผมอาจจะย่อลงมาให้ดูนิดนึง นะฮะ เนี่ย มันจะหมุนๆอย่างเงี้ยอยู่ฮะเนี่ย นะฮะตรงเนี้ยมันจะหมุนๆแต่พอมัน convert เสร็จมันก็จะ gen ออกมา บอกชื่อไฟล์ที่ convert มาทีละอันนะครับตอนนี้มัน convert เสร็จไปละอันหนึ่งเนี่ย อ้าวเสร็จไป3อันแล้วเนี่ย <laughs> แต่ว่ามันแสดงผลช้า โอเคนะฮะ <coughs> ด้านหน้าก็จะเป็น funny ฮะตรงนี้ก็คือเอาไว้ให้เราแยกหมวดหมู่ฮะเผื่อเราเอาวิดีโออื่นๆมา convert เข้าไป คือมันจะเก็บไว้ที่โฟลเดอร์เดียวกันนะฮะโฟลเดอร์วิดีโอถ้าเราจะเอาไปใช้งาน มันก็จะป้องกันแบบว่าไม่ให้แบบชื่อมันซ้ำหรืออะไรพวกนี้นะซึ่งไฟล์ที่ได้ออกมาเนี่ยจะเป็นชื่ออะไรก็ไม่ต้องไปแก้ไขมันนะครับ ก็คือระบบมันจะเข้าแบบ มันก็ไม่เชิงเข้ารหัสฮะมันจะเป็นโค้ดที่แบบว่า gen ออกมาเพื่อให้มันใช้งานกับสคริปต์ได้นะครับ มันก็จะได้แบบว่า ผสมไฟล์เอาแบบไฟล์มาตัดต่อได้เร็วขึ้นนะครับเนี่ยหลังจาก convert เสร็จแล้วนะฮะตัวนี้ <coughs> ไฟล์ก็จะถูกแบบ คือก็แทบไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงนะฮะ นอกจากมันเปลี่ยนชื่อ แต่จริงๆแล้วมันเปลี่ยนแปลงพวก bitrate พวก frame rate อะไรพวกนี้อยู่นะครับ เพื่อให้มันแบบว่ามาตัดต่อได้ง่ายขึ้น แล้วก็ มันเหมือนกับว่ามันจะแบบว่าเอามาสร้างแบบให้มันแตกต่างจากต้นฉบับนะครับ ซึ่งขนาดอะไรมันจะไม่เหมือนกับต้นฉบับนะฮะ ก็มันก็จะ เพิ่มความ สะดวกก็คือแบบ ในการอัปโหลดเข้า YouTube นะฮะ ก็คือ YouTube เนี่ย เท่าที่ผมสังเกตนะฮะ ที่ผมลองเล่นดูก็คือมันเหมือนกับเวลาเราอัปโหลดเข้าไปเนี่ยเขาจะแยกวิดีโอออกมาเป็นรูปภาพ แล้วก็รูปภาพนั้นไปเทียบกับ Database ของคนที่ลงทะเบียนลิขสิทธิ์ไว้อะนะ พวกเจ้าของลิขสิทธิ์อะไรพวกนี้ก็คือถ้าเกิดเราสามารถทำให้แบบ frame rate หรือว่าภาพมันไม่เหมือนกัน ไม่ได้ทับกันได้พอดีเป๊ะๆอย่างเงี้ยมันก็ คือมันก็หลุดการตรวจสอบขั้นแรกไปฮะ แต่ว่าท้ายที่สุดถ้าเจ้าของคลิปเข้ามาเจอแล้วเขาแจ้งอย่างเงี้ยก็มีสิทธิ์โดนเหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าก็คือมันช่วยให้เราอัปโหลดได้ง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้เรา ก็อย่างที่บอกฮะเราปั่นนะเราทำอันนี้วิดีโอเราก็ปั่นเหมือนกัน นอกจากเว็บปั่นแล้วยังมาปั่นวิดีโออีก ก็คือเราจะไม่ค่อยเน้นเรื่องคุณภาพการตัดต่อวิดีโอเท่าไหร่ นะฮะ ก็คือเราจะเน้นไปที่ keyword มากกว่า นะฮะ ก็คือถ้า keyword เราโอเค มีคนค้นหา มีคนกดเข้ามาดูเงี้ย แล้วเข้ามาดูคลิปวิดีโอก็ไม่ใช่แบบพวกคลิปหลอกคลิปอะไรเงี้ย ก็คือเป็นคลิปตามหมวดหมู่เนื้อหานั้นๆจริงๆ เพียงแต่ว่าวิดีโอมันอาจจะไม่สวย นะฮะ อาจจะไม่มีลูกเล่น ไม่มีเอฟเฟกต์หรือว่าภาพอาจจะไม่ค่อยชัดอะไรพวกนี้ นะฮะ แต่ว่าก็มีคนคลิกเข้ามาดู อย่างเช่นพวกตลกเงี้ย ถ้าพวกคลิปตลกจากทางบ้านอะไรพวกนี้ก็ เท่าที่สังเกตจากตัวเองเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจรายละเอียดความสวยงามเท่าไหร่ก็ดูเฉยๆนะฮะ โอเค มัน convert เสร็จแล้วนะฮะ มันก็จะแจ้งว่าเนี่ย convert เสร็จแล้วนะครับ back to main ก็ได้ หรือกดมาที่ spin clip ก็ได้ นะครับอ่ะทีนี้เราไปดูวิธีการใช้งานมันนะคือตัวนี้เราจะมีไฟล์ต้นฉบับไฟล์ซอสวิดีโอเราอยู่แค่ 5 ไฟล์นะฮะ ถ้าเรามี10 20 ก็ไม่มีปัญหาฮะก็อยู่จัดเก็บในโฟลเดอร์เดียวกันได้ นะครับ ทีนี้เรามาดูที่ ตรงนี้ก่อนโฟลเดอร์ output นะฮะก็คือเวลาเรา gen วิดีโอเสร็จวิดีโอจะถูกเก็บไว้ที่นี่นะครับผมโดยการ gen วิดีโอจะมี gen แบบ 2 แบบนะฮะก็คือแบบ spin clip แบบตัวนี้ก็คือมันจะไม่ได้กำหนดชื่อวิดีโอนะฮะหรือว่าใส่ keyword ไม่ได้ก็คือ ให้เราใส่ตรง num of file เนี่ยให้เราใส่จำนวนวิดีโอที่เราต้องการ 3 วิดีโอ 4 วิดีโอ 5 วิดีโอ หรืออะไรก็ได้ฮะแล้วแต่คือถ้าเกิดว่าเรามีคลิปต้นฉบับเยอะประมาณสัก30 40 อย่างเงี้ยเราอาจจะใส่สักทีละ 10 ก็ได้ มันก็จะไป random เอา วิดีโอ มาในจำนวนที่เราต้องการฮะเอามาต่อแล้วก็ทำออกมาเป็นคลิปจำนวนที่เราใส่เข้าไป นะฮะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่าผมอธิบายไปก็งงไป ตรงนี้นะฮะ การ gen แบบแรกนะฮะก็คือ แบบไม่สนใจ keyword นะฮะคือจะเอาแต่ไฟล์อย่างเดียว เราจะไปกรอก keyword เองประมาณนี้ อันนี้ของผมมีวิดีโออยู่ 5 อันนะฮะมีวิดีโอเล็กๆอยู่ 5 อัน ผมก็จะไม่ gen เยอะมากเท่าไหร่นะฮะเพื่อความเหมาะสมของมันนะฮะมีอยู่ 5 อัน ผมอาจจะ gen เอาสัก 3 ก็ได้ ผมต้องการวิดีโอไฟล์อยู่ 3 อัน min file for mix ตรงนี้ก็คือจำนวน ไฟล์ที่น้อยที่สุดที่จะให้มันสุ่มไฟล์ออกมา mix เป็นวิดีโอผมใส่2นะฮะ ก็คืออย่างน้อยๆมันต้องมี 2 วิดีโอมาต่อกันนะครับ แล้วก็มากที่สุดเท่าไหร่ ตอนนี้ผมมี 5 ไฟล์ ผมก็ใส่ไป 5 เลยก็ได้นะฮะ แต่ว่าจริงๆ ไม่ต้องใส่ถึง 5 ก็ได้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเรามีวิดีโอเอ้ยไม่ใช่ไม่ต้องใส่ถึง5คือไม่ต้องใส่เต็มเท่ากับจำนวนวิดีโอที่เรามีนะฮะ สมมุติเรามีวิดีโออยู่ 50 ไฟล์ 50 คลิป ถ้าเราใส่เข้าไป 50 อย่างเงี้ย เกิดมัน random ได้ที่ 50เนี่ยมันเอาวิดีโอ 50 อันมาต่อกันนี่คือวิดีโอมันจะยาวมากนะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่ฮะเผื่อบางคนอาจจะอยากได้ยาวๆ ก็ใส่ตามนั้นก็ได้ แต่ว่าตรงนี้ก็คือมากที่สุด ผมก็เอาแค่ 4 แล้วกัน นะ วิดีโอ 4 อัน ตรงนี้ add new audio ก็คือ ถ้าเราไม่ต้องการเสียงต้นฉบับนะฮะ เสียงจากวิดีโอต้นฉบับพวกนี้ นะฮะ เนี่ยพวกนี้ถ้าเราไม่ต้องการเสียงจากวิดีโอต้นฉบับนะฮะ เราสามารถเอา MP3 นะฮะใส่เข้าไปได้นะฮะตรงนี้มันจะ random MP3 ขึ้นมานะครับ เพื่อเอาไปใส่ให้กับคลิปพวกนั้น เราก็กดที่ add new audio ก็คือมันจะมีแบบ gen ออกมา เพิ่มนะครับ อันนี้เราใส่ไป3นะมันก็จะ gen มาเพิ่มอีก 3 ไฟล์ ก็คือเป็นไฟล์ที่เป็น new video ด้วย กับเป็นไฟล์ที่เป็นต้นฉบับมาต่อกัน มันแตกต่างกันยังไง ตัว new video นี้ก็คือความยาวของคลิปจะเท่ากันกับเพลงนะฮะ คือเพลงที่เอามาใส่ ถ้าเพลงมีความยาว 3 นาที แต่ว่าคลิปวิดีโอ3ไฟล์รวมกันมันได้ 4 นาที ความยาวของคลิปมันก็จะอยู่แค่ 3 นาทีนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคลิปมันสั้นกว่าเพลงล่ะ เพลงก็จะเล่นไปเรื่อยๆจนจบครับ โดยที่คลิปก็จะเป็นมืดๆดำๆไป นะฮะ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ผม เดี๋ยวผม add new ไปเลยก็ได้ แล้วเดี๋ยวผมจะลองกด gen นะ คือสี่อันนี้มันจะค่อนข้างจะเร็วนิดนึง เดี๋ยวผมมา หน้านี้ไว้รอแล้วกัน โอเค หลังจากผมกด gen นะฮะ เดี๋ยวยังไม่กดฮะ อ่ะ เดี๋ยวกดเลยฮะ มันจะได้ไฟล์มาสี่อันเนี่ยฮะ ผมก็จะสร้างมาเป็น mix 1 2 3อะไรพวกเนี้ย คือมันจะ gen ของมันออกมาเรื่อยๆนะฮะ ก็คือไอตัวที่เป็นไฟล์ใหม่มันจะเป็น new video เนี่ย อันนี้ก็คือมันวิดีโอมันมีน้อยฮะ มัน random ตัวแรกได้มา แบบตรงกันเกินไปหน่อยนะฮะ มันคือมันเอาคลิปแรกเนี่ยเหมือนกัน แต่ว่าสังเกตให้สังเกตตรงนี้นะฮะ ไทม์ไลน์มันตรงนี้ฮะ ก็คือตรงนี้จะเป็น 5 นาที ตัวนี้จะเป็น 6 นาที เห็นไหมฮะ อันนี้ก็ 5 2 2สองอันนี้มันได้เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวผมลบออก gen ใหม่ดีกว่า เดี๋ยวแบบ เผื่อกลัวว่ามันจะ bug จะอะไร อันนี้ อ่ะ โอเค gen ใหม่อ๋อ gen ใหม่ยังเป็นน้องแมวเหมือนเดิมอีก อ่ะ โอเค เปลี่ยนละ โอเคนะ เนี่ยมันจะได้แบบนี้ อ๋อ เมื่อกี้ผมไม่ได้กด add new song นี่นะ เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค กด add new ใหม่นะฮะ เอากด gen ฮะ เนี่ย มันจะประมาณนี้ฮะ โอเค อันนี้ก็คือรูปหน้าปกมันเหมือนกันเฉยๆนะฮะ ตัวหนึ่ง3นาที ตัวหนึ่ง1นาทีนะครับ เดี๋ยวลองไปดู เดี๋ยวเป็นคลิกเข้าไปดูฮะ นี่ฮะ อันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอ เห็นไหมมันก็จะต่อกันแบบนี้ฮะ มันก็จะเป็นคลิป เอามาต่อกันประมาณนี้ เนี่ย เราเอาคลิปพวกนี้ไปอัพนะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าพวกที่เป็น เดี๋ยวดูคลิปนึงนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือคลิปตัวอย่างผมมีแค่5อันนะฮะ มันก็เลยแบบ random ออกมาแค่นี้ ถ้าเรามีแบบคลิปเน้นเอาเป็นคลิปสั้นๆนะ ให้เราหาคลิปสั้นๆแบบช็อตละประมาณ 20-30 วินาทีอย่างเงี้ยมาผสมผสมมันจะได้คลิปที่แบบมีความหลากหลายมากขึ้นนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราเอาคลิปที่แบบ 4-5 นาทีมาผสมมันจะไม่ค่อยได้ คือแบบคลิปมันจะยาวเกินไปนะฮะ แต่ก็แล้วแต่ฮะ ตรงนี้ก็แล้วแต่วิธีการทำของแต่ละคนนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าถ้าเกิดว่า new audio จะเป็นไง เห็นไหม เสียงก็คือมันจะไม่เอาเสียงต้นฉบับมาเลย พวกนี้เหมาะ ตัวเมนู new audio นี้เหมาะเอามาทำอะไร อันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆเราอาจจะไปเอา หาดาวน์โหลดคลิปที่แบบว่ามีแบบคนกำลังเต้นหรือว่าอะไรเงี้ย แล้วเราก็เอาเพลงที่มี ที่เขาไม่คิดลิขสิทธิ์ที่ไม่ติดพวกสิทธิบุคคลที่3อะไรพวกเนี้ย เราก็มาทำเป็นมิวสิกวิดีโอก็ได้นะฮะ พวกเนี้ยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ไอเดียว่าจะเอาไปทำอะไร อย่างเช่นตัวนี้ เพลงกับ วิดีโอไม่ได้เข้ากันเลย แต่ว่าก็ตรงนี้เราก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจอะไรมากฮะเราแค่ปั่นๆไป คน มันก็จะเป็นคนละเพลง โอเคนะครับ ตรงนี้ ซึ่งชื่อไฟล์มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย mix 1 2 3 4 ออกมา แล้วแต่ตามคือตามจำนวนไฟล์ที่เราต้องการเดี๋ยวผมลบออกไปก่อน นะครับ อันนี้คือวิธีการ gen แบบแรกนะแล้วคราวนี้วิธีการ gen แบบที่ 2 นะฮะ ก็คือ spin by keyword นะฮะ ก็คือตัวนี้เราตั้งชื่อไฟล์ได้เลย แต่ว่ากฎการตั้งชื่อไฟล์ก็คือห้ามเป็นภาษาไทยนะฮะ เพราะชื่อไฟล์มันต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะฮะ สมมติว่าตัวอย่างผม test เฉยๆฮะ เนี่ยผมเป็น funny funny mix funny mix แล้วก็ mix funn แล้วก็ mix funny อ่ะสองอัน ก็คือตัวนี้มันจะ gen วิดีโอมาตาม keyword เราใส่ keyword ไป 10 อัน มันก็จะ gen มา 10 ไฟล์นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่แค่ 2 มันก็ gen มา 2 ไฟล์นะฮะ min file for mix เหมือนเดิมฮะก็คือจำนวนที่น้อยที่สุดที่จะเอามาต่อ แล้วนี่ก็จำนวนที่มากที่สุดที่เอามาต่อ จะ add new audio ไหมหรือไม่ add อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ โอเคเดี๋ยวลองกด add ดูนะครับ ก็กด gen นะก็จะเป็นเงี้ย funny mix อย่างเงี้ย การตั้งชื่อไฟล์มันดีกว่าการไม่ตั้งชื่อยังไงก็คือการตั้งชื่อไฟล์เลยอย่างเงี้ยเวลาเราอัพเข้าไปที่ YouTube YouTube จะอ่านชื่อไฟล์เอามาเป็น title นะฮะมันก็จะสะดวกตรงที่ว่าเราไม่ต้องมานั่งกรอกชื่อ title ของคลิปอีกทีหนึ่งแค่นั้นเองนะฮะก็สะดวกมากขึ้น แต่อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้งานยังไงนะฮะ โอเคนะฮะ คลิปมันก็มาต่อกัน นะครับประมาณนี้โดยประมาณนะฮะ เราก็หาคลิปมาเยอะๆฮะเอามาเสร็จแล้วก็มา convert ก่อน นะครับเดี๋ยวผมทวนอีกรอบนึงฮะพอเรามีคลิปใหม่เข้ามาฮะเรามาลงไว้ที่โฟลเดอร์เนี้ย convert นะฮะ เสร็จแล้วเราก็มาที่เมนู convert แล้วก็ตั้งชื่อ category นะฮะเป็นอะไรก็ได้นะฮะแต่ว่าให้ใส่เข้าไปนะฮะ ชื่อ category นะฮะพอเสร็จแล้วเราก็มา spin ใช้งานเลยเลือกว่าเราจะใช้แบบจะตาม keyword หรือว่า spin คลิปก็ได้นะครับตรงนี้ ส่วนวิธีการอัปโหลด YouTube ก็ ผมอาจจะไม่ต้องเดี๋ยวผมให้ดูก็ได้ คือจริงๆ YouTube อัปโหลดน่าจะทำเป็นทุกคนนะฮะ ก็แค่เข้ามาล็อกอินเข้ามาที่ YouTube ของเรา เลือกมาที่เมนูอัปโหลดนะฮะ เดี๋ยวมันต้องล็อกอินหน่อยนึง อ้าว เอามันให้ change password ซะงั้น อ้าวทำไมอ่ะ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ อ๋อเดี๋ยว อะไรเนี่ย มันมาให้ change password เฉยเลยอ่ะ เราผมล็อกอินผิดว่ะ อ้าวไม่ใช่ฮะ ก็ล็อกอินถูกนี่นะ เราก็สงสัยมันอยากให้เปลี่ยนใหม่ โอ้ ซะงั้นอยู่ๆก็โดนบังคับให้เปลี่ยน password อ่ะโอเค นะครับ อ่ะ ก็ไปที่เมนูอัปโหลดนะฮะเสร็จแล้วมันจะได้หน้าตาแบบนี้ วิธีการอัปโหลดเราไม่จำเป็นต้องเลือกทีละไฟล์ก็ได้ฮะ อย่างเช่นเรามีไฟล์วิดีโออยู่ มันจะเก็บไว้ที่ output นะฮะเนี่ยตัวนี้ผมเอา 2 อันนะฮะ 2 อันนี้ก็ทำไฮไลท์2อันคลิกครอบมันฮะแล้วก็ลากเข้ามาวางไว้2วิดีโอเลย นะ มันก็จะอัปโหลดเข้าไปอย่างเงี้ยฮะ2วิดีโออย่างเงี้ยตรงเนี้ยเราก็มาแก้ไขชื่อใส่ description อะไรพวกเนี้ยนะฮะ ทำให้มันถูกต้องตาม partner เขานะฮะตามกฎที่ partner เขาให้ทำแล้วก็อาจจะมา อะไรล่ะ make เนี่ยตรง advanced เนี่ย monetize อะไรฮะที่ให้สร้างรายได้อะฮะ จากตรงเนี้ยนะฮะก็ไปตั้ง default ไว้ก็ได้นะครับมันก็จะขึ้นให้สร้างรายได้เอง นะครับมาโอเคเดี๋ยวผม cancel ก่อนนะพอดีผมไม่ได้ใช้เน็ตตัวที่มันอัปโหลดเร็วๆฮะเดี๋ยวมันจะช้า นะครับโอเคนะครับ ก็การใช้งานนะฮะก็ประมาณนี้มามันแก้วซะงั้น <laughs> โอเคนะครับการใช้งานก็ประมาณนี้นะฮะ การใช้งานสคริปต์นะครับส่วนถ้าท่านไหนมีข้อสงสัยอะไรก็โพสต์ถามในกลุ่มได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ